ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่วัดเขาถ้ำแรตนะครับ ก็จะพา เพื่อนๆทุกคนขึ้นไปเที่ยวถ้ำกันนะครับ ข้างบนก็จะมีถ้ำอยู่นะครับ เราไปกันเลยครับ ครับ เดินขึ้นมาแป๊บหนึ่งก็ได้กลิ่น ขี้ค้างคาวนะครับ ครับ นี่ก็ เป็นวิวนะครับ นี่นะครับนี่ ทางเข้าถ้ำนะครับ ปากถ้ำ นี่จะมีทางขึ้นไปอีก ครับขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็จะมีถ้ำอีกนะครับ สองถ้ำ ครับก็ตอนนี้เรา มาถึงถ้ำนะครับ ก็เจอค้างคาวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าเป็น ค้างคาวอะไรนะครับ เป็นพวกไหนนะครับ ก็ที่ดูคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะมีประมาณ 200-300 ตัวได้นะครับถ้ำนี้นะครับ ก็ครับในประเทศไทยนะครับก็มีค้างคาวอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับที่เขาสำรวจมาแล้วก็ประมาณ100กว่าชนิดนะครับ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองพวกนะครับแบ่งจากการกินอาหารนะครับก็ พวกแรกก็จะเป็นพวกที่กิน ผลไม้นะครับแล้วก็กินน้ำต้อยนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับก็พวกที่กิน แมลงเป็นอาหารนะครับ ไอ้ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือพวกที่กิน แมลงนะครับกินแมลงเป็นอาหารนะครับ ก็สังเกตได้จาก ตามันจะค่อนข้างที่จะเล็กมากนะครับ ก็จะเป็นพวกกินแมลงนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ำนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูในถ้ำต่อไปกันนะครับว่า จะเจออะไรบ้างนะครับว่ามีค้างคาวอยู่ ไหมนะครับว่าหรือว่ามีอยู่เยอะไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำที่สองนะครับ จะเห็นว่า เจอค้างคาวเยอะมากเลยครับ ถ้ำนี้น่าจะ มีอยู่เกือบน่าจะเกือบพันนะครับ ค้างคาวนะครับ ก็ที่เห็นก็น่าจะเป็นค้างคาวพวกค้างคาวกินแมลงนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นนะครับ กำลังตีกัน ครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินออกจากถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ เจอกันข้างล่างนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับหลังจากไปเที่ยวถ้ำกันมา เราก็ไปดูค้างคาวกันมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เหนื่อย ก็จะเป็นลิงที่มากินข้าวนะครับก็จะมีจุดให้อาหารลิงอยู่นะครับ ทางวัดนะครับทางพระก็มา ให้อาหารลิงนะครับก็คือให้ข้าวให้อะไรมันกินอยู่นะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับส่วนหนึ่งก็ จะเอาผลไม้นะครับมาให้ลิงนะครับ18 บวกนะครับภาพนี้ ก็ครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้พาเพื่อนๆขึ้นไป ดูถ้ำนะครับที่วัดเขาถ้ำแรตแห่งนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงสนุกไปกับมันด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ